3 2 1
สวัสดีค่ะ กลับมาเจอกับฝ้ายอีกแล้วนะคะ เวลาเดิม 10 โมงของทุกวันนั่นเองค่ะ แล้วก็วันนี้ฝ้ายก็มีรถอีกหนึ่งคันนะคะ ซึ่งเป็นรถที่เพิ่งเข้ามาที่โชว์รูมของเราได้เมื่อประมาณสัก 2-3 วันที่แล้วเองนะคะ ก็สวัสดีพี่ๆที่เพิ่งเข้ามาดูไลฟ์ด้วยเนาะแล้วก็ถ้าเกิดเข้ามาเรียบร้อยแล้วฝ้ายกดไลค์กดแชร์หรือว่าจะคอมเมนต์อะไรคุยกับฝ้ายก็ได้นะคะ คันนี้เนี่ยจะบอกว่าถ้าเกิดว่าพี่ๆได้ดูไลฟ์ก่อนหน้านี้ที่พี่เอ็กเขาไลฟ์นะคะ ที่แบบกำลังสไลด์ลงจากรถสไลด์เลยนะคะ ก็คือเพิ่งเข้ามาได้ประมาณสัก 2-3 วันเองนะคะ และเป็นรถที่ต้องบอกว่าใหม่แบบมากๆ ถ้าใครได้ดูไลฟ์ก่อนหน้านี้ก็จะเห็นแล้วนะว่าใหม่จริงๆนะคะ สภาพคือใหม่กริบนะคะ เหมือนมือหนึ่งเลย แล้วก็ข้างในห้องโดยสารก็คือ ใหม่มากๆ มีกลิ่นใหม่ยังติดอยู่เลยนะคะ วันนี้ฝ้ายจะไม่ได้ให้ข้อมูลอะไรเกี่ยวกับรถคันนี้เยอะนะคะฝ้ายว่าหลายๆ คนที่เล่น E-Class อยู่แล้วเนี่ยก็น่าจะพอรู้จักน้องบ้างอยู่แล้วนะ แต่วันนี้หลักๆที่ฝ้ายจะพาไปดูก็คือไปดูเรื่องของความใหม่ความกริบของน้องคันนี้กันนะคะ ว่าเขาใหม่แบบใหม่แค่ไหนอ่ะแนะนำกันเลยแล้วกันสำหรับรุ่นนี้นะคะ นั่นก็คือ Mercedes-Benz นะคะ E220d เป็นตัวนะคะAvantgarde นะ ปีนี้ปี 2016 แต่ว่าเราจดทะเบียนปี 2018 นะคะ ไมล์น้อยขนาดไหนแค่ 20,000 นิดๆ เท่านั้นเองนะคะ สภาพคือใหม่มากๆ โอเคนะ ถ้าพร้อมแล้วไปดูกันเลยดีกว่าค่ะนะคะ ให้ดูข้างหน้ากันก่อนนะคะ ข้างหน้าก็จะเป็นดีไซน์นะคะ กระจังด้านหน้าก็จะเป็นแบบดีไซน์เบนซ์สวยหรูนะคะ นี่นะคะ เป็นแบบโครเมียมสวยๆเลยนะ ทะเบียนอันนี้พี่เอ็กบอกพี่เอ็กไม่ให้นะ <laughs> แล้วก็ไฟนะคะ ไฟเป็นไฟแบบ LED นะคะ ซึ่งเป็น LED High Performance นะคะ ซึ่งตรงนี้เนี่ยก็คือนอกจากจะสวยแล้ว เขายังสามารถปรับนะคะ สูงต่ำได้ แล้วก็เปิดปิดได้อัตโนมัติด้วยนะคะ แล้วก็ รุ่นนี้จะบอกว่ามีเซ็นเซอร์ให้รอบคันเลยนะคะ มาถึงล้อกันบ้างค่ะ เป็นล้อแม็กนะคะ ขนาด 18 นิ้ว แต่พิเศษไปกว่านั้นค่ะ ให้น้องโป้งซูมดูปี ตัวยางเองนะคะ เราเพิ่งเปลี่ยนมานะคะ นี่เลย เห็นไหม22 เพิ่งเปลี่ยนมา เพราะฉะนั้นเนี่ยใช้ได้อีกยาวๆ ใช้ได้อีกยาวๆนะคะ ใหม่ยางใหม่มาก นี่ค่ะ ให้ดูตัวรถ รุ่นนี้ต้องบอกว่าเป็นซีดานนะคะ เป็น E-Class ซีดานที่เป็นขนาดแบบกำลังดี ไม่เล็กไม่ใหญ่จนเกินไปนะคะ ขนาดกลาง แต่ห้องโดยสารข้างในก็คือกว้างมากนะ นั่งสบายมากๆเลยค่ะ ด้านข้างกระจกด้านข้างนะคะ ก็จะมีเป็นไฟเลี้ยวให้ด้วย นะคะ มีเป็นไฟเลี้ยวให้ด้วย แล้วก็จะมีเป็นตัวสัญญาณเตือนให้ด้วยนะคะ เวลารถเข้ามาใกล้ๆเนาะมาดูข้างหลังกันบ้างค่ะ ข้างหลัง ให้น้องโป้งซูมตรงไฟท้ายเขานิดนึง ไฟท้ายเขาเป็น LED นะคะ แต่เขาจะมีความแบบเป็นคริสตัลด้านในเห็นไหม เวลาแบบตอนเปิดไฟอะค่ะ สวยมาก ระยิบระยับสุดๆเลย และดูความใหม่นะ รอยแบบ แทบจะไม่มีรอยเลยนะ ที่ไฟดูนะ แทบจะไม่มีรอยเลย สวยมากนะคะ นี่ค่ะกันชนท้ายก็เป็นโครเมียม นะคะ แล้วเขาก็มีการ ซ่อนท่อไอเสียด้านในด้วยนะคะ เพิ่มความหรูหรา สไตล์เบนซ์นั่นแหละนะคะ สไตล์เบนซ์นั่นแหละ ทีนี้เดี๋ยวเราไปดูข้างในกันบ้างดีกว่านะคะ ว่าข้างในเนี่ยสวยขนาดไหน แล้วก็รุ่นนี้เป็นเครื่องยนต์ดีเซลนะคะ เป็นเครื่องยนต์ดีเซลขนาด 2.0 ลิตร ประหยัดน้ำมันสุด แต่แรงม้าเขาอยู่ที่ประมาณ 194 แรงม้าเลยทีเดียว อ่ะ น้องโป้งเข้าไปข้างในกันดีกว่า นี่นะคะ ข้างในก็เดี๋ยวให้น้องโป้งถึงก่อนเนาะ ข้างในจะเป็นเบาะหนังนะคะ เป็นเบาะหนัง ทรงสปอร์ตมากๆนะคะ เข้ากับสรีระนะคะ สามารถนั่งได้ เขาเรียกว่าทุกสรีระเลยนะคะ จะเป็นลักษณะ ตัวเล็กๆ หรือว่ามีน้ำมีนวลหน่อยก็สามารถนั่งได้นะคะ สบายๆ และทรงก็คือทรงสวยมาก เป็นสีน้ำตาลนะคะ เป็นสีน้ำตาล เดี๋ยวไฟขออนุญาตเบาเสียงตรงนี้ก่อนนะคะ นี่เบาเสียงไว้อ่ะโอเค ให้ดูดีไซน์ภายในค่ะ ก็ยังคงคอนเซปต์นะคะ เพิ่มความสปอร์ต เพิ่มความหรูหรามากยิ่งขึ้นนะคะ ตรงนี้ก็ดีไซน์แบบสวยนะคะ นี่เป็นแบบ Kevlar นะคะ แอร์ ช่องแอร์ก็คือปรับแบบอิสระนะคะ ซ้ายขวาตรงนี้ ปรับอุณหภูมิได้อิสระเลยนะคะ นี่ซ้ายขวาเลือกได้นะคะ เพิ่มความคลาสสิก ของสไตล์เบนซ์เลยค่ะ เขาจะมีความคลาสสิกก็คือเป็นนาฬิกาแบบนี้นะคะ แล้วก็จะเห็นว่าตรงนี้เนี่ยเขาจะมีไฟ ambient light ให้ด้วย นะคะ รอบคันเลยก็สามารถปรับเฉดสีไฟตรงนี้ได้ถึง 64 เฉดสีด้วยกันนะคะ วิธีการปรับก็ง่ายมากๆ เพราะว่ารุ่นนี้เนี่ยนะคะ ตัวจอแสดงผลเขาก็ค่อนข้างใหญ่นะคะ ใช้งานง่ายนะ แล้วเดี๋ยวฝ้ายจะลองเปลี่ยนตัว สีให้ดูนะคะ ไม่ไรละ นี่นะคะ นี่เปลี่ยนตัวสี ambient light ให้ดูว่าวิธีการปรับนะคะ เปลี่ยนตรงไหนนะคะ เราก็ใช้ตัว touchpad ตรงนี้ได้เลยนะคะ แล้วก็เลือกอันนี้ก็คือเป็น ambient light color ตอนนี้เราจะเป็นสีออกน้ำเงินน้ำเงินเนาะ เดี๋ยวเราจะลองเปลี่ยนนะคะ เป็นสีอื่นดูบ้าง อันนี้สีที่เราเลือกก็คือจะเป็นสี 7 นะคะ วิธีการเปลี่ยนสีก็คือเรามาใช้ตรง manual ตรงนี้นะคะ ตรง touchpad ตรงนี้ นะ หมุนตรงนี้ได้เลยว่าเราอยากได้เป็นโทนสีไหนนะคะ นี่สมมติเราเป็นสีแดง นี่เห็นไหมคะ เปลี่ยนสีละ เป็นสีแดงแล้ว ไปสีชมพู ชมพูแบบกล่ำๆนิดนึง สีม่วง เห็นไหมเปลี่ยนไปเรื่อยๆค่ะ มีทั้งหมด 64 เฉดสีด้วยกัน ชอบสีไหนอยากจะเปลี่ยนเขาเรียกว่า เปลี่ยนบรรยากาศภายในห้องโดยสารภายในรถให้แบบโอ้ยบันเทิงตามที่เราชอบได้เลยก็มาเปลี่ยนตรงนี้ได้นะคะ เพราะว่าการใช้งานก็คือใช้งานง่ายมากผ่าน touchpad ตรงนี้ ถ้าใครไม่สะดวก touchpad ก็ใช้เป็นแบบนี้ได้เลยนะคะ เราสามารถหมุนเองได้อัตโนมัติเช่นเดียวกันนะคะ ทีนี้ให้น้องโป้งดูว่าตรงบริเวณ touchpad นี้เขามีปุ่มอะไรบ้างนะคะ อันนี้นะคะก็จะเป็นปุ่ม Dynamic ก็คือปรับโหมดการขับขี่ได้ถึง 4 ระดับด้วยกัน 4 โหมดด้วยกันนะคะ นี่น้องโป้งเห็นไหมตรงนี้นิดนึง ใช่ ก็จะมีนี่ค่ะ โหมดเป็นโหมด Sport Plus นะ โหมด Sport โหมด Comfort นะคะ แล้วก็โหมด Eco โหมดประหยัดนั่นเองค่ะ อยากขับแบบไหนเลือกได้ตามใจชอบได้เลยนะคะ แล้วก็จะมีเป็นตัวที่เวลาเราจอดรถนะคะ เขาก็จะมีตัวนี้ให้ด้วยนะคะ เป็นเหมือนแบบเรดาร์เลเซอร์ไม่ใช่เรดาร์เป็นเซ็นเซอร์รอบๆคันข้างๆข้างหลังนั่นเองนะคะ เวลาจอด แล้วก็อันนี้ก็เป็นกล้องนะคะ กดเข้าไป นี่นะคะ เขาก็จะมีให้เราเลือกนี่ดูนะคะ กล้องตรงนี้ นี่ให้ดูว่าภาพข้างหลังนะคะ เวลาเราจะจอดถอยอะไรแบบนี้เราก็มาสามารถดูกล้องตรงนี้ก่อนได้ว่าเอ้ยมีสิ่งกีดขวางหรือมีน้องหมาน้องแมวอยู่ข้างหลังรถเราหรือเปล่านะคะ จะได้ถอยได้อย่างปลอดภัยนั่นเองค่ะนะคะ แบบนี้เลยแล้วก็มี stop start ให้ตรงนี้นะคะ ถ้าไม่ใช้ก็กดปิดได้แบบนี้นะคะ ฝั่งนี้ก็เพิ่มเสียง volume ตัว audio ของเรานั่นเองค่ะ อันนี้ก็เปิดปิด audio นะคะ อันนี้ก็คือเป็นม่านข้างหลังนะคะเดี๋ยวไฟกดแล้วให้น้องโป้งซูมให้ดูข้างหลังนี่ นี่นะคะ มีม่านข้างหลังให้แล้วก็ข้างหลังคนขับอีก2ฝั่งด้วยนะคะ เดี๋ยวไปเล่นให้ดูข้างหลังเนาะเปิดปกตินะคะ แล้วก็ตรงนี้นะคะคอนโซลกลางก็เป็นที่พักแขนแล้วก็เปิดเข้าไปใส่ของได้ ด้านในก็จะมีทั้งช่อง USB นะคะ แล้วก็มีที่ใส่ Memory Card ได้ ถ้าเกิดเราอยากจะดูหนังอะไรอย่างเงี้ยหรือฟังเพลงเราก็สามารถเสียบ Memory Card ตรงนี้ใส่เข้าไปได้เลยนะคะ ข้างบนบ้างข้างบนบ้าง ตรงนี้ก็จะเป็นไฟต่างๆ เปิดไฟสวยมากเลยดูสิเห็นไหมข้างในมันเป็นเหมือนคริสตัลอะสวยมากๆเลยอะแล้วก็ตรงนี้ก็ที่ใส่แว่นนะคะ ที่ใส่น้องแว่นของเรานั่นเองแว่นกันแดด ถ้าเราปิดก็หรือจะเปิดเป็นไฟอ่านหนังสือก็กดตรงนี้ได้เลยนะคะ อยู่นี่ อยู่ใต้กระจกนี่นะคะ กระจกกลางนะคะ เป็นไฟอ่านหนังสือ นี่พวงมาลัยนะคะ พวงมาลัยก็เป็นแบบ multifunction นะคะ เป็นหนังสีดำนะคะ แล้วก็จะมีตรงนี้ เพื่อให้เวลาเราขับเนี่ย มันจะแบบจับถนัดมากยิ่งขึ้นนะคะ แล้วก็เห็นไหมว่าตรงนี้จะเป็นแบบ touchpad เช่นเดียวกันนะคะ ที่พวงมาลัย นะ ฝั่งด้านซ้ายก็ควบคุมตัว audio ตรงหน้าจอแสดงผลด้านนี้ ส่วนฝั่งด้านขวาก็จะเป็นของตัวรถนะคะ นี่แบบนี้ ด้านขวาก็จะเป็นของรถ สามารถคุม audio ได้เหมือนกันนะคะ แล้วก็เลือกของรถได้ จะดู น้ำมัน จะดูว่าตอนนี้เราขับไปกี่กิโลแล้วนะคะ นี่ให้น้องโป้งดู นี่นะคะ ไมล์เห็นไหมไมล์เห็นปะวิ่งน้อยมากนะคะ 20,000 กว่าเท่านั้นเอง กับรถสภาพใหม่แบบนี้นะคะ กริบขนาดนี้นะคะ กลิ่นใหม่คือยังอยู่เลย แล้วก็แผงประตูนะคะ ด้านข้าง เราก็สามารถปรับต่อออโต้ตรงนี้ได้เนาะ แล้วก็มีนะคะ เป็นตัว Memory นะคะ สามารถเซตที่นั่งได้ 3 ตำแหน่งด้วยกันนะคะ นี่แบบนี้เลย แล้วก็กระจกนะคะ เป็นออโต้ทั้ง 4 เลย ทั้ง 4 ประตูเลยนะคะ เป็นออโต้ทั้งหมดเลย เราไปดูข้างหลังกันบ้างดีกว่า ไป เดี๋ยวให้ไปดูข้างหลังนะคะ ว่าเวลาเรานั่งไปแล้วเนี่ย กว้างขนาดไหนนะ นี่เข้ามานั่งข้างในนะคะ ฟึบ ก็จะมีแอร์ให้แหละนะ มีแอร์ให้ก็สามารถปรับได้ แต่ตรงนี้ไม่มีปรับอุณหภูมินะ มีแค่เปิดปิดแอร์เฉยๆนะคะ แล้วก็อันนี้นี่ก็จะมีเป็นตัว output ให้1นะคะ 12 โวลต์เนาะ แล้วก็อันนี้เป็นที่เคเบิล แล้วก็ ข้างๆมีที่ใส่ขวดน้ำใส่วางแก้วได้นะคะ ข้างๆตรงนี้มีม่าน ชึบ นี่มีม่านให้ม่านบังแดดให้นะคะ มีไฟให้เหมือนกัน นี่เห็นไหม ดีงามมากค่ะ ใหม่มากๆด้วย นะ พนักวางแขนตรงกลางตรงนี้นะคะ ชึบ เปิดออกมา นี่ตรงนี้นะคะ เราสามารถใส่ของได้ เห็นไหม มีพื้นที่ใส่ของได้เล็กๆน้อยๆ นิดๆหน่อยๆนะคะ จะเป็นอ c เซสซอรี่ของผู้หญิงก็ได้ แล้วก็นี่ที่วางแก้ว ฟึบ แบบนี้เลย เห็นไหม ดีงาม ใช้คำว่าดีงาม ใครที่อยากได้สำหรับ Mercedes-Benz ที่เป็น E-Class นะคะ รุ่นนี้ก็คือรุ่น E220d เนาะ เป็นปี 2016 แต่ว่าจดทะเบียนปี 2018 อยากจะแนะนำว่าให้ลองมาดูน้องที่โชว์รูมของเราก่อน เพราะว่าอะไร คือในไลฟ์เนี่ย เราอาจจะเห็นว่า เฮ้ย มันสวยนะ มันอะไรนะ แต่ของจริงอะถ้าพี่ๆมาดูเองนะ พี่ๆจะรู้ว่า โห คุณ X เนี่ยพี่ X เนี่ยเขาคัดรถที่แบบคุณภาพจริงๆนะคะสมราคาสวยงามมากๆลูกค้าที่มาซื้อรถกับเราไปทุกคนบอกเป็นเสียงเดียวกันหมดนะคะว่ารถจากโชว์รูมของพี่ X เนี่ยดีทุกคันแน่นอนสวยทุกคันแน่นอนค่ะไปเดี๋ยวฝ้ายไปสรุปต่างๆแล้วก็รวมถึงราคานะคะด้านหน้ากัน ฝ้ายเชื่อแหละว่าพี่ๆที่ดูไลฟ์อยู่ตอนนี้อยากรู้แล้วแหละโอ้โห รถสวยขนาดนี้ ใหม่ขนาดนี้นะขับไมล์น้อยมากๆราคาจะเท่าไหร่นะคะ รุ่นนี้นะคะต้องบอกเลยนะว่าเป็น E220D ปี 2016 จด 2018 ไมล์ 28,000 นิดๆเห็นกันแล้วเนาะเมื่อกี้นี้นะคะแล้วก็ เป็นเครื่องยนต์ดีเซลด้วยขนาด 2.0 ลิตรนะคะ รุ่นนี้ ราคาอยู่ที่ 2,48,000 บาทเท่านั้นเองค่ะ ถ้ารุ่นนี้เนี่ยถ้าเป็นแบบ รถใหม่เลยนะคะจะอยู่ที่ประมาณ 2.3 ล้านประมาณนั้นแต่อันนี้เราเซฟได้ประมาณเกือบ300,000เลยนะ เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าใครอยากได้รถสวยๆแบบนี้นะคะแนะนำอย่างที่ฝ้ายบอกเลยก็คือมาที่โชว์รูมของเราก่อนอยากให้มาดูน้องก่อนแล้วค่อยพี่ๆค่อยตัดสินใจอีกทีนึงว่าพี่จะจองดาวซื้ออะไรก็ตามแล้วแต่เลยแต่ที่แนะนำมากๆคือให้มาดูรถก่อน แต่ถ้าใครแบบไม่สะดวกจริงๆแต่พี่ชอบมากๆพี่ก็สามารถจองออนไลน์ได้นะคะ <laughs> นี่เพราะว่าพี่เอ็กซ์เขาการันตีเรื่องของคุณภาพรถทุกคันว่าได้รถดีสวยสมราคาแน่นอนนะคะถ้าเกิดใครอยากได้น้องคนนี้หรือถ้าอยากจะนัดเข้ามาดูรถก็โทรมาที่เบอร์ไฟได้นะคะเบอร์ 0983245424 นะคะโชว์รูมของเราอยู่ตรงซอยลาซาน 40 เนาะอยู่ติดถนนเลยห่างง่ายมากๆเปิดวันจันทร์ถึงอาทิตย์ 9 โมงเช้าถึง 6 โมงเย็นของทุกวันนะคะไม่มีวันหยุดเพราะฉะนั้นพี่สะดวกวันไหนพี่เข้ามาดูรถได้เลยแต่จะบอกว่าให้รีบนิดนึงเพราะว่า รถมือสอง พี่ๆทราบอยู่แล้วว่าเวลาเราเอารถเข้ามาที่โชว์รูมเนี่ย จะมีแค่อย่างละคันเท่านั้นรุ่นละคันเท่านั้นเพราะฉะนั้นใครรีบใครไวก็คือได้ก่อนใครช้าตัดสินใจช้า เสียใจด้วยจริงๆนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยรถของพี่เอ็กซ์มาไวไปไวมากๆค่ะใครอยากได้ต้องรีบมาด่วนๆเลยนะคะวันนี้ไฟไปก่อนแล้วพรุ่งนี้จะมีรถรุ่นอะไรอีกก็อย่าลืมติดตามกันนะคะบ๊ายบาย